สวัสดีครับ สวัสดี FC ตุ๊กตุ๊กchannel นะวันนี้มาปลูก ต้นไม้นะที่ไปซื้อมาจากคลอง15นะครับนี่ก็ จะปลูกกันนะครับทำการปลูกมาแล้ว2ต้นนะต้นอะไรนะ อันนี้ต้นขนุนแล้วก็นู่น
ขนุน
ต้นอะไรนั่นน่ะ
ส้มโอ
ส้มโออุ้ยธรรมดาที่ไหนครับพี่น้องนี่อันนี้คือต้นมะม่วงนะหน้าบ้าน นี่ เราจะทำการ ตัดนะครับ แดดร้อนมากครับ แต่ก็ต้องสู้ นี่นะฮะ นี่ ปึ๊บ โอเค สวยนะนี่นะ ต้องถามเจ้าของดูก่อนนะครับ กบเลย ดี
อย่าเอาหญ้าลงดิเอาแต่ดิน
แต่ดินนะครับแต่ดิน แดดก็ร้อนนะครับ ต้องสู้นะครับ ไทยแดดร้อน นี่นะ อันนี้คือมะม่วงอะไรนะ
จำไม่ได้
<laughs> คนซื้อจำไม่ได้พี่น้องโอ้ตาย ผมแค่พาขับรถไปนะ โอเคก็ได้3ต้นนะครับจะได้ เป็นรอบรั้วเลยนะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวจะรอดูตอนมันโตนะครับ พอดีต้องรีบกลับบ้านที่จริงว่าจะปลูกตอนเย็นครับพอดีมีธุระที่บ้านนะ เลยรีบปลูก ก็น่าจะรอดแล้วครับไม่เหลือหรอก ผมไม่ตายหรอกครับ สวยมากนะครับดูต้นยังเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะครับ สวยไหมครับสวยมากเลยนะ นี่เจ้าของเขา นี่ก็ซื้อมาต้นละกี่บาทครับ
80
ต้นละ80 บาทนะ80ทุกต้นเลยใช่ไหม
มี ส้มโอ120โอ้ 101
ส้ม โอร้อยหนึ่งนะนี่ สวยๆเลยนะดูครับ อันนี้มะม่วงครับปลูกหลายปีแล้วครับ มะม่วง มะม่วงต้นไทร สวยงามนะครับ คลิปนี้ มาแบบเหนื่อยๆแล้วครับ ธรรมดาครับ เป็นการเที่ยวที่เหนื่อยที่สุดนะครับ ดูเอานะครับ นู่นก็อีกหลังนะครับอีกหลังเขามาดูบ้านเขาเอาต้นไม้มาปลูกบ้านเขานะ รถเขากำลังไปแล้ว นี่แล้ว สวัสดีครับ ครับผม กลับแล้วเขากลับแล้ว เราก็ทำภารกิจให้เสร็จนะวันนี้ เขาตั้งใจมาปลูกต้นไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปตอกรั้วต่อนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ตุ๊กตุ๊กchannel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ